สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ภาษาจีนในค่ำวันนี้เราจะเรียนบทภาวนาเพื่อผู้ป่วย เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ทั่วทั้งโลกโดยเฉพาะที่ประเทศไทย เรามีคนเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราผ่านทั้งคำภาวนา ขอพระเจ้าได้โปรดได้ ช่วยปกปักแล้วก็รักษาผู้ป่วยทั้งหลายด้วย OK，小智晚上好。今天我们要学为病人的祷文，因为现在不管是全世界，或是在泰国，或者是台湾，我们有很多很多病人，所以我们通过祷文为他们祈祷。好。โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราเริ่มกันเลยนะครับ สวัสดีสองท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ เราจะเริ่มด้วยการสวดบทข้าแต่พระบิดาด้วยกันก่อน我们从祈祷我们的天父天主经开始。因父及子及圣神之名，阿门。我们的天父，愿你的名受显扬，愿你的国来临，愿你的旨意奉行在人间，如同在天上。求你今天赏给我们日用的食粮，求你宽恕我们的罪过，如同我们宽恕别人一样。不要让我们陷于诱惑，但救我们免于凶恶。阿门。因父及子及圣神之名，阿门。โอเค วันนี้พ่อที่จริง พ่อได้รับข่าวจากเพื่อนว่าเพื่อนของพ่อก็มีได้รับโควิดเหมือนกัน พ่อก็เลยรู้สึกว่ามันก็ ใกล้ตัวเป็นเรื่องใกล้ตัวใช่ไหมครับ ก็เลยโอเค อย่างน้อยเราได้เรียนรู้บทภาวนาเพื่อผู้ป่วย ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน แล้วก็มีความหมายที่แปลเป็นไทย เราสามารถที่จะสวดให้แก่บรรดาผู้ป่วยทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นญาติเพื่อนหรือว่าเป็นคนที่เรารู้จักหรือแม้แต่คนที่เราไม่รู้จักก็ตาม เราสามารถสวดบทนี้ให้เขาได้ โอเค好那พวกเราเริ่ม ด้วยกันนะครับ บทนี้ชื่อว่า แป๊บนึง โอเค บทนี้ชื่อว่าเว่ปิ้งเหลินฉีเต่าพ่อเอามาจากในแอปบทสวดที่พ่อได้แนะนำไปครั้งที่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ดึงขึ้นมา โอเค เป็นบทสวดที่เขามีอยู่ละเอาไว้สวดเพื่อผู้ป่วย คำว่าบทภาวนา พวกเราน่าจะพอจำได้ละ เรียนไปหลายครั้งแล้วใช่ไหมคำว่าบทภาวนาก็คือฉีเต่า ฉีเต่าเนี่ยแปลว่าสวดภาวนาฉีเต่าโอเคแล้วก็เพื่อคำว่าเพื่อเนี่ยภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเว่ ตัวนี้เว่ โอเคถ้าเห็นคำว่าเว่ขึ้นหน้าเมื่อไหร่เนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าเขากำลังจะบอกถึงวัตถุประสงค์โอเคหลังจากเว่เนี่ยก็จะเป็น ตามมาด้วยเจตนาของเขาละเจตนาของบทนี้ก็คือเว่เพื่อ ปิ้งเหรินคำว่าเหรินแปลว่าคนใช่ไหมครับคำว่าปิ้งตัวนี้แปลว่าป่วย โอ้มันคล้ายๆกันนะปอปาเหมือนกันเลยปิ้งกับป่วยโอเคเว่ปิ้งเหรินก็คือคนป่วยผู้ป่วยนั่นเองแล้วก็ฉีเต่าสวดภาวนาโอเคสวดบทภาวนาเพื่อผู้ป่วยนั่นเองเว่ปิ้งเหรินฉีเต่าตรงนี้เราสามารถไปแต่งประโยคได้โอเคสมมุติเราจะบอกว่าเว่ สวดให้กับพ่อแม่เราจะบอกว่ายังไง如果我们要换目的เปลี่ยนวัตถุประสงค์เราจะบอกว่าเว่ฟู่หมู่ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเว่ป้าปามามาฉีเต่าก็ได้หรือว่าจะบอกว่าเพื่อคนที่เรารัก เว่ไอ้เหรินชินเหรินฉีเต่าก็ได้โอเคตรงนี้เอาไปจำไปใช้ได้นะครับรูปประโยคนี้เว่จุดๆๆแล้วก็ฉีเต่า เอาไปสวดภาวนาในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับสวดภาวนาให้กับ คนในบ้านคนในครอบครัวเว่เจียเหรินฉีเต่าก็ได้เว่เผิงโยฉีเต่า หรือว่าสวดให้กับศัตรูเว่โฉเหรินฉีเต่าก็ได้นะครับโอเคตรงนี้จำอย่างไรได้1เทนละได้1ไวยากรณ์แล้วภาษาจีนโอเคต่อไป เราเริ่มกันเลยนะครับ เขาบอกว่าบทเนี้ยพูดว่าเทียนฟู่คำว่าเทียนฟู่ก็คือเป็นการร้องเรียกพระเจ้าเทียนฟู่พ่อที่อยู่บนฟ้าใช่ไหมโอ้ที่จริงถ้าจะแปลตรงกันแบบพระบิดาเจ้าข้าพ่อแปลว่าพระเจ้าข้า โอเค พระบิดาเจ้าข้าแล้วก็วอเมินวอเมินก็แปลว่าข้าพเจ้าใช่ไหมพวกเรา วอเมินพวกเราหรือว่าข้าพเจ้าแล้วก็จื้อเต้า จื้อเต้าก็คือรู้ว่า รู้ว่าจื้อเต้ารู้ว่า โอเคจื้อ不知道เวลาเราคุยกับเพื่อนคนจีนอะไรจ้างเมเจหวานช่างหาว เวลาเราคุยกับคนจีนเขาอาจจะถามเราว่าเอ๊ะ你知不知道คุณรู้หรือไม่รู้อย่างเงี้ย知道ตัวนี้รู้ว่าโอเค ถ้าบอกว่าถ้ารู้ก็บอก知道ถ้าบอกไม่รู้ก็不知道เติมปู้เข้าไปข้างหน้าต่อไป จืพระบิดา พระเจ้าข้าพวกเรารู้ว่ารู้อะไรล่ะรู้我们的我们的ถ้ามี我们แล้วก็ตามด้วยเตอแสดงของพวกเราใช่ไหมอะไรของพวกเรา我们的一切我们的一切一切ตัวนี้มันเป็น การพูดย่อๆ我们的一切มันก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย一切เนี่ยทั้งหลายเนี่ย一切แปลว่าทั้งหลายพอแปลอย่างนี้ทั้งหลายทั้งหลายของข้าพเจ้า โอเค พระองค์รู้ว่าอะไรทั้งหลายของข้าพเจ้าคำขยายจะอยู่ต่อไปโอเค โตชื่ออ๋อเขาจะพูดว่าทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายเนี่ยโตโตแปลว่าทั้งหมดทั้งมวล ตรงนี้พ่อก็บอกว่าแปลว่าล้วนใช่ไหมทั้งหมดทั้งมวลล้วนล้วนอะไร ชื่อหนีซื่อหยู่เตอ ชื่อหนี เป็นของพระองค์ประทานให้มาซื่อหยู่ก็คือประทานให้ ประทานให้ซื่อหยู่ประทานให้มา โอเคตอนนี้พอเวลาแปลเป็นไทยก็ต้องแปลเป็นว่า ล้วนมาจากพระองค์โอเค เราดูประโยคต่อไปนะครับ ต่อไปแล้วก็เขาจะขยายละอะไรล่ะของที่บอกว่าโตอีที่บอกว่าอีเชี่ยที่บอกว่าของต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้มีอะไรบ้าง我们的财物โอเค我们的แปลว่าของพวกเรา โอเคอะไรของพวกเราฉายอู้คำว่าฉายแปลว่าเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองเนี่ยอู้แปลว่าสิ่งของโอเคก็คือแปลว่าทรัพย์สมบัตินั่นเองฉายอู้โอเคต่อไปเจี้ยนคังเจี้ยนคังก็คือสุขภาพเจี้ยนคังคือสุขภาพเหอเหอตัวนี้เป็นคำเชื่อมแปลว่าและ เหอหรือว่าหั่นก็ได้อ่านว่าเหอหรืออ่านว่าหั่นก็ได้แปลว่าและและอะไรโอเคและเชิงมิ่ง เชิงมิ่งถ้ามีเชิงตัวนี้ให้เกี่ยวกับชีวิตแน่นอนเชิงมิ่งแปลว่าชีวิต โอเค และ ชีวิตแล้วก็ของข้าพเจ้าก็คือคำขยายอยู่ข้างหน้าของข้าพเจ้าโต โตมาอีกแล้วเวลาที่เราพูดหลายๆอย่างคำนามหลายๆอย่างมาก็จบสุดท้ายเนี่ยจะพูดด้วยโต บอกว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้โตทั้งหมดชื่อชื่อแปลว่าเป็นใช่ไหมเป็นอยู่คือชื่อ เป็นหรือว่าทั้งหมดนี้ ชื่อเป็นสิ่งที่ฉง ฉงก็คือจาก ฉงแปลว่าจากจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งฉงจากพระองค์จากหนีฉงหนีจากพระองค์เอ๋อไหลเตอะแปลว่ามาจากเอ๋อไหลเตอะแปลว่ามาจากเอ๋อไหลเนี่ยไหลแปลว่ามาเอ๋อไหลก็คือมาจากพระองค์ โอเคสิ่งทั้งหมดนี้ล้วนมาจากพระองค์ประโยคต่อไป ร่าง我们感谢ร่าง我们ร่างเนี่ยคือทำให้อะไรทำให้พวกเรา我们ทำให้พวกเราทำให้ข้าพเจ้าเนี่ย感谢ทำให้พวกเราทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยขอบคุณ รู้สึกขอบคุณแล้วก็赞美你สรรเสริญโอเคสองคำนี้ใช้บ่อยสำหรับพวกเราศิษย์พระคริสต์ใช่ไหมครับ感谢你赞美你แบบว่าขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ โอเคต่อไป เขาบอกว่ายังมีผู้คนอีกมากมายบนโลกที่สุขภาพไม่แข็งแรง ได้รับบาดเจ็บหรือป่วยเป็นโรคไข้ภาษาจีนแปลว่ายังไงบอกว่าชื่อช่างคำว่าชื่อตัวนี้แปลว่าโลกโอเคชื่อช่างก็คือบนโลกช่างแปลว่าบนโอเคชื่อช่างก็คือบนโลกในโลกบนโลกเนี่ยโยแปลว่ามี ในโลกนี้ยังมีอะไรเหินตัวเหินแปลว่ามากตัวแปลว่าเยอะโอเคเหินตัวก็คือทั้งเยอะทั้งมากเลยใช่ไหมยังมีอีกมากมีอะไรอีกมากเจี้ยนคังสุขภาพใช่ไหมเจี้ยนคังแปลว่าสุขภาพปู้เจีย ปู้เจียแปลว่าคำว่าเจียตัวนี้แปลว่าดีงามอย่างเงี้ยแปลว่าสมบูรณ์อย่างเงี้ยปู้เจียก็คือไม่สมบูรณ์ก็คือคนที่ยังมีคนที่บนโลกนี้ยังมีคนอีกมากมายที่สุขภาพเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แล้วก็โชโชตัวนี้แปลว่าได้รับอะไรโชชางโชชางก็คือได้รับบาดเจ็บโชชางเวลามีแผลใช่ไหมโชชางเนี่ยได้รับบาดเจ็บเป็นแผลบาดแผลอะไรเงี้ยแล้วก็หัวหัวตัวนี้แปลว่าหรือ เมื่อกี้เราเรียนคำว่าและแต่คำนี้คำว่าหรือ เขียนว่าหัว โอเคหัวแล้วก็ห้วนปิ้งห้วนปิ้งแปลว่า ป่วยไข้ห้วนปิ้งป่วยไข้เตอะเหรินโอเค ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอเคก็คือคนอยู่ข้างหลัง คนที่ป่วยไข้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าสุขภาพไม่สู้ดีนักอย่างเงี้ย โอเค นี่ก็หน้านี้ต่อไป พวกเขาไม่มีโอกาสเหมือนข้าพเจ้า โอเคพูดว่ายังไงพวกเขาไม่มีโอกาสเหมือนข้าพเจ้า他们พวกเขา他们不能ไม่สามารถพวกเขาไม่สามารถตรงนี้พ่อแปลเฉยๆว่าไม่มีโอกาสพวกเขาไม่สามารถเหอ我们เหอแปลว่า และใช่ไหมเมื่อกี้เราเรียนไปแล้วเหอแปลว่าและหรือแปลว่า กับอย่างเงี้ย พวกเขาไม่สามารถที่จะเหมือนกับพวกเรา คำว่าเหมือนกับเนี่ยคืออีย่างอีย่างก็คือเหมือนอย่างอย่างเงี้ยเหมือนอย่างเหมือนอย่างพวกเรา พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเหมือนอย่างพวกเรา ไม่สามารถที่จะเหมือนอย่างพวกเราในเรื่องอะไร ในเรื่องที่เจิ้งฉางคำว่าเจิ้งฉางตัวนี้แปลว่าปกติ เจิ้งฉางแปลว่าปกติ สมมติว่าเราไปสั่งเครื่องดื่มตามร้านเครื่องดื่มเขาจะถามว่าเอาระดับความหวานขนาดไหน เราก็บอกเขาก็ได้ว่าเจิ้งฉางก็คือปกติ จะเอาระดับน้ำแข็งเยอะน้อยประมาณไหน แล้วก็บอกเขาว่าเจิ้งฉางก็ได้ว่าปกติคำว่าเจิ้งฉางแปลว่าปกติ โอเค พวกเขาไม่มีโอกาสที่จะเหมือนพวกเราที่จะทำอะไรเป็นปกติ โอเค เจิ้งฉางเต๋อโอเค เต๋อตัวนี้เป็นคำที่ต่อท้ายเจิ้งฉางเป็นการอธิบายอะไรล่ะที่ปกติก็คือหัวต้ง หัวต้งคือทำกิจกรรม ในภาษาไทยพ่อเลยแปลว่าดำเนินชีวิต โอเค กิจวัตรประจำวันเนี่ยหัวต้ง โอเค และเหอ และอะไรกงจั่ว กงจั่วก็คือทำงาน โอเค พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะทำกิจวัตรประจำวัน หรือว่าทำงานเหมือนกับพวกเราได้อย่างปกติ โอเค ต่อไป อีกยังต้องรับทนทรมานจากความเจ็บปวดไม่ซ้ำรูปแบบ โอเค คำว่าอีกยัง อีกทั้งยังเนี่ยพอใช้ภาษาจีนเขาใช้คำว่าปิ้ง ตัวเนี้ย ปิ้ง ปิ้ง อีกทั้งยัง เลิเหลินโชเจอเหลินโชแปลว่าทนรับ เหรินโชเนี่ยแปลว่าทนรับ ถ้ามีคำว่าเหรินจะแปลว่าอดทน เหรินโชก็คือได้รับใช่ไหมทนต่อการรับ ทนต่อการรับ เจอมาเป็นตัวการขยายว่าเหมือนกำลังจะต้องทนรับกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ โอเค อีกทั้งยังต้องทนรับปิ้งเหรินโชปู้ถง ปู้ถงก็คือไม่ซ้ำรูปแบบ ปู้ถงก็คือไม่ซ้ำ ปู้ถง โอเค ถ้าถงก็คือซ้ำๆกัน แต่อันนี้มีคำว่าปู้เข้ามาข้างหน้าก็คือไม่ซ้ำกัน โอเค อะไรไม่ซ้ำแบบล่ะ ปู้ถงเตอะ เห็นไหมคำขยายจะมาบอกอยู่ข้างหลังคำนามอยู่ข้างหลังละ ปู้ถงเตอะท่งขู่ คำว่าท่งแปลว่าปวดใช่ไหม แล้วก็ขู่แปลว่าทุกข์อย่างเงี้ย ความทุกข์ทรมานที่ไม่ซ้ำรูปแบบ โอเค ปู้ถงเตอะท่งขู่ ต่อไปแล้วก็ร้องเรียกพระเจ้าข้าเทียนฟู่ หรือว่าพระบิดาเจ้าข้า แล้วก็โปรดอวยพรผู้เจ็บป่วยทั้งหลายเฉียวหนีคำว่าเฉียวมาแล้ว เป็นการขอวิงวอน ขอโปรด เฉียว ขอใครขอพระองค์ เฉียวหนี ขอพระองค์ให้ทำอะไร ขอพระองค์ให้อวยพร จู้ฝู คำนี้ก็ใช้บ่อยเหมือนกัน โอกาสต่างๆ โอกาสพิเศษต่างๆ เราก็จู้ฝู โอกาสวันเกิด โอกาสฉลองต่างๆ เราก็จู้ฝูให้แก่กันและกัน คำนี้จู้ฝู ขออวยพร โอเค ขอพระองค์อวยพร จู้ฝูใคร จู้ฝู 伤病的人伤病ก็คือ伤แปลว่าบาดเจ็บใช่ไหม病ก็แปลว่าป่วย ทั้งเจ็บป่วยเนี่ย的人ก็คือคนที่ทั้งเจ็บป่วย โอเค ขอพระองค์อวยพรผู้ที่เจ็บป่วยทั้งหลาย ต่อไป นอกจากอวยพรพวกเขาแล้วเนี่ยก็ขอประทานความกล้าหาญและความอดทน โอเคคำว่าประทานใช้คำว่าซื่อซื่อตัวนี้ โอเคซื่อแปลว่าประทาน ถ้าจะพูดเต็มๆก็ซื่อเก๋ประทานจากเบื้องบนลงมาข้างล่างใช่ไหมซื่อเก๋โอเคซื่อทาก็คือ มีกิริยาแล้วก็กรรมเลยใช่ไหมประทานให้ทาเหมือน ประทานให้พวกเขาซื่อทาเหมือนประทานให้พวกเขา ประทานอะไรให้กับพวกเขา โอเค ประทานหยงชี่หยงชี่แปลว่าความกล้าหาญหยงชี่ความกล้าหาญ คำว่าและวันนี้เจอบ่อยมากเลยคำว่าเหอหรือว่าฮั่นเนี่ยคำว่าและเหอฮั่นตัวเนี้ยและเหรินน่ายคำว่าเหรินมาอีกละเหรินเมื่อกี้ที่พ่อบอกว่าถ้าเห็นคำนี้แปลว่าอดทนใช่ไหมครับเหรินน่ายนี่แหละมันมาจากคำนี้เหรินน่ายอดทนโอเค ประทานความกล้าหาญและก็ความอดทน โอเค ต่อไป เพื่อรับมือกับความเจ็บปวดของพวกเขาโอเค ตรงนี้ภาษาจีนใช้คำว่าชื่อ ชื่อก็คือเมื่อกี้ขอพระเจ้าประทานความกล้าหาญความอดทนให้พวกเขาออกไปใช่ไหมไปเผชิญคำว่าชื่อเนี่ยจะแปลว่าไปเผชิญก็ได้นะเนี่ยจริงๆมันแปลว่าไปใช่ไหมถ้าจะแปลเฉยๆก็แปลว่าเผชิญเผชิญ ตรงนี้พอแปลว่าเพื่อแล้วก็เจียโชก็คือยอมรับรับมือนั่นเอง เจียโชก็คือเพื่อยอมรับรับมือรับมือกับอะไรทาเหมินเตอะ อะไรของพวกเขาทาเหมินเตอะอะไรของพวกเขา ปิ้งขู่ ปิ้งขู่ปิ้งแปลว่าป่วยขู่แปลว่าทุกข์ทรมานโอเคก็คือความป่วยที่ทุกข์ทรมานของพวกเขา โอเคขอพระองค์ประทานความกล้าหาญความอดทนให้สามารถที่จะออกไปเผชิญรับมือกับความ ป่วย ทุกข์ทรมานของพวกเขา โอเค ต่อไป อีกทั้งขอพระองค์โอเคคำว่าอีกทั้งมาอีกแล้วถ้าเห็นอีกทั้งเนี่ยตรงนี้ก็แปลว่าปิ้งเลยใช่ไหมปิ้งอีกทั้งอีกทั้งขอก็คือเฉียวขอพระองค์เฉียวหนีเฉียวหนีฉางซื่อฉางซื่อก็คือประธานอีกเหมือนกันฉางซื่อของประธานประธานอะไรประธานอะไร ฉางซื่อทาเหมือนประทานให้กับพวกเขาประทานอะไรให้กับพวกเขาข้างหลังคำนี้เป็นคำที่เวลาเราเจอคนป่วยแล้วเราจะเอาไปใช้อวยพรไปครับจะบอกว่าอวยพรนะ คำที่ให้กำลังใจกันละกัน เวลาเราเจอคนป่วย เราจะพูดเป็นภาษาจีนเราพูดคำว่าเจ้ารื่อคังฟู่เจ้ารื่อคังฟู่เจ้ารื่อแปลว่า เจ้าแปลว่าเร็วๆอย่างเงี้ยเจ้ารื่อก็คือวันใช่ไหมโดยเร็ววันนั่นเองเจ้ารื่อโดยเร็ววันคังก็คือเจี้ยนคังสุขภาพฟู่ก็คือเฮยฟู่ก็คือกลับมาฟื้นฟู กลับมามีสุขภาพดีโดยเร็ววัน โอเคเพราะฉะนั้น เมื่อกี้นอกจากให้เขาเนี่ยมีความกล้าหาญอดทนไปเผชิญกับความปวดความทุกข์ของเขาแล้วเนี่ยยังขอพระองค์ได้ประทานให้พวกเขาเนี่ยได้กลับเป็นปกติโดยเร็ววันด้วย โอเค ต่อไป สุดท้าย หน้าสุดท้าย最后重度โอเค เรายังขอให้เขาเนี่ยสามารถดำเนินชีวิตเป็นปกติได้อีกครั้งด้วยเถิดโอเคคำว่าอีกคำว่าฉงเนี่ยแปลว่าอีกครั้งฉงโดยว่าอีกครั้งฉงตู้ก็คือกลับมาดำเนินชีวิตตู้เนี่ยเหมือนดำเนินชีวิตก้าวเดินอย่างเงี้ยฉงตู้กลับมาก้าวเดินฉงตู้อีกครั้งเนี่ยกลับมาก้าวเดินอีกครั้งกลับมาก้าวเดินอีกครั้งแบบไหนแบบเจิ้งฉางเจิ้งฉางแปลว่าปกติ กลับมาดำเนินกลับมาก้าวเดินได้อย่างปกติ อะไรล่ะให้กลับมาก้าวเดิน เจิ้งฉางเต๋อเชิงหัวกลับมาดำเนินชีวิต เนี่ยเชิงหัวแปลว่าใช้ชีวิตได้อย่างปกติ ให้กลับมาสามารถดำเนินชีวิตได้เป็นปกติอีกครั้งหนึ่ง อาเมน โอเค วันนี้เราเรียนบท ภาวนาเพื่อผู้ป่วยไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะใช้บทนี้ภาวนาจบด้วยการ我们今天为学习学练习祈祷为病人祈祷，所以我们也要用这个经文做最后的祈祷，因为现在有很多人有得了疫情，然后他们也要辛苦的生活，我们为他们祈祷。พวกเราตอนนี้มีหลายๆคนที่ ได้รับโรคระบาดโควิด -19 เพราะฉะนั้นเราก็ สวดภาวนาให้กับพวกเขาขอพระเจ้าได้โปรด อวยพรพวกเขาตามบทสวดที่เราจะได้ภาวนาต่อไปนี้ด้วยเถิดโอเค เดอินฟู 及子及圣神之名阿门。天父，我们知道我们的一切都是你赐予的。
我们的财物、健康和生命都是从你而来的，让我们感谢、赞美你。世上有很多健康不佳、受伤或患病的人，他们不能和我们一样正常的生活的活动和工作，并忍受着不同的痛苦。天父，求你祝福伤病的人，赐他们勇气和忍耐，去接受他们的病苦，并求你赏赐他们早日康复，重度正常的生活。阿门。โอเคสุดท้ายพ่อจะอวยพรพี่น้องทุกๆคนนะครับ最后神父要给大家降福。愿主与你们同在，也与你的心灵同在。愿全能的天主、圣父、圣子、圣神降福你们。阿门。大家晚安，天主保佑，睡好梦，拜拜。